สวัสดีครับผม มาแล้วนะครับผัดไทยครับพี่ชายครับผม ครับ ขายทุกวันไหมครับผม
ขายทุกวันครับ
ขายทุกวันเนาะอยู่ไหนนะครับผมเนี่ย ตลาดอะไรนะตลาด
ตลาดทรัพย์พัฒนาครับ
ทรัพย์พัฒนาทางตัดไปแพร่กษาเนาะ นะครับ เรียกง่ายๆว่านะครับท่านผู้ชมครับผัดแบบไม่ได้หยุดเลยนะครับเพราะว่าลูกค้ามาแบบต่อเนื่องต่อเนื่องเลยนะครับ นี่นะครับ ที่เขาก็มีความสุขในการผัดนะครับ
ลูกค้ามาต่อเนื่องเลยครับ
มาต่อเนื่องเลยนะครับผม ก็ จัดไปนะครับ ตอนนี้ก็คือจุดเด่นก็คือจะเป็น กุ้ง สดเนาะเป็นอาหารทะเลเนาะเป็นของสดนะครับ
วันนี้เจ้านี้ห่อหนึ่งพิเศษ
<coughs> ครับก็จะรอ ให้เส้นสุกก่อนนะครับกำลังผสมอยู่นะครับ
อันนี้คือน้ำมะขามนะครับ
อ๋อใส่น้ำมะขามด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
น้ำมะขามใบย่าง
ครับผมก็เพื่อที่จะให้มันเพิ่มรสชาติเส้นเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมครับท่านผู้ชมครับก็ได้ความรู้กันไปนะครับ แต่ว่านะครับรสชาติก็อร่อยมากๆเลยนะครับจุดเด่นตรงนี้ก็คืออะไรครับพี่ชายครับ คืออาหารสดเนาะคือ
ครับผม ใช่ครับผมมีหอยครับ
มีหอยมี
มีปลาหมึกมีกุ้งครับผม
ปลาหมึกมีกุ้งนะครับคืออาหารสดนะครับคือเราสดวันต่อวันเนาะ
ขายก็ราคาย่อมเยาครับ
ราคาเท่าไหร่นะฮะ
ราคาย่อมเยาครับผัดไทยกุ้งสดก็60 บาท
60 บาทนะครับ
ใช่ครับผม
ก็ถือว่าไม่แพงนะครับเพราะว่า
ไม่แพงครับก็ถึงจะยุคนี้นะครับ
ตอนนี้ก็วัตถุดิบแพงขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
เราก็ถือว่าราคานี้ไม่แพงเอาแบบคุ้มๆกันเลยจุๆกันไปเนาะ เส้นเริ่มจะสุกแล้วนะครับ ก็หาของกินนะครับราคาย่อมเยานะครับก็มาที่ตลาดทรัพย์พัฒนานะครับ ทางเส้นตัดไปทางแพร่กษานะครับ ก็จะมาเจอร้าน นะครับผัดไทยข้าง นะครับอยู่ข้างทางเลยนะครับ ผัดไทยหอยทอดนะครับ
ยายครับ
ของคุณยายเนาะสูตรคุณยายเลยนะแต่คุณยายแกเสียแล้วเนาะ
ครับ
แต่ก่อนแกก็ผัด คุณยายนะครับเรียกได้ง่ายว่า แกฝีมือเนาะส่งทอดลูกนะครับมาก็พี่ชายเขาก็นะครับมาดูแลร้านเต่านะครับ นี่นะครับ นะครับเป็นเครื่องปรุงนะครับก็จะมี กุ้งแห้ง กระเทียมเลยครับเนี่ย ตัวนี้กระเทียมนะพี่ชายนะ
ตับหวาน
อ๋อครับผม
ไอ ไชเท้าอ่ะไชเท้าที่เขามาทำดองหวาน
อ๋อ อ๋อดองหวานเตาดอง
มันมีหวานกับเค็มนะแต่เค็มไม่ได้นะ
ครับผม ครับผม
เค็มมันจะเค็มไป
อืม ครับ
ถ้าสำหรับผัดไทยต้องเป็นหวาน
ครับผม ก็มีราคานะครับผัดไทยธรรมดา45ผัดไทยพิเศษ55ผัดไทยกุ้งสด70ผัดไทย ทะเลรวมมิตรพิเศษ75แล้วก็ ผัดไทยวุ้นเส้นสด75ผัดไทยวุ้นเส้นทะเลรวม นะครับประมาณ70 บาทผัดไทยวุ้นเส้นทะเลรวมพิเศษ80หอยทอด50แล้วก็หอยทอดพิเศษ60กุ้งทอด60ปลาหมึกทอด60แล้วก็ หอยทอดทะเลรวม70แล้วก็หอยทอดทะเลรวมพิเศษก็80 บาทนะครับก็มีช่องทางในการ ทั้งรับเงินสดและก็โอนด้วยนะครับ ก็สะดวกแบบ
ใส่น้ำตาลไหมของแฟนอ่ะ
ไม่ใส่ครับผม
ไม่ใส่ทั้งสองเลยเหรอ
ของผมใส่อยู่
ของเรา
ครับผม ตอนนี้ก็สั่งผัดไทยพี่ชายเขานะครับ
อ้าวเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาใส่อยู่
เหรอ ใส่เหรอ
แต่ไม่ใส่เยอะแล้วกัน
จัดไปเอาไปไหนก็ได้ครับผม แต่ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะลดน้ำหนักอยู่ น้ำปลานิดนึงนะครับ <coughs> เพราะว่าผมกินมังสวิรัตินะครับก็เลยว่าไม่ได้ใส่พวกปลาหมึกไม่ได้ใส่กุ้งนะครับเอาแค่ไข่นะครับ ก็กินมังสวิรัติประมาณ9 วันนะครับ
ขอสาธุด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับผม แล้วก็จะให้พี่ชายเขาเอาลง ห่อก่อนนะครับก็จะหยุดคลิปนะครับ สำหรับเส้นทางมาก็ไม่ยากเลยนะครับผมก็เนี่ยครับ ตลาดทรัพย์พัฒนานะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็ นี่จะทางตัดไปแพร่กษานะครับก็จะมาเจอ CJ นะครับแล้วก็เป็นตลาด ทรัพย์พัฒนาเลยนะครับเนี่ยนะครับ ทรัพย์พัฒนา เดี๋ยวนะครับผมก็
ของเราใส่ถั่วไหม
อะไรนะฮะ
ของเราใส่ถั่วป่ะ
ไม่ใส่จ้ะไม่ใส่ทั้งสองเลยจ้ะ
ไม่ใส่ทั้งสองเลย มันของแฟนใช่ไหม
เดี๋ยวผมขอภาพหน่อย นิดนึงนะครับเจ๊ครับนะครับก็ เจ๊เขาก็ขายดีนะครับ
อันนี้ใส่น้ำตาลน้อยนะคะ
จ้ะ นะครับ ก็ สั่งเรียบร้อยตอนนี้ก็จะเป็นเตรียมไว้เลยเนาะ ครับก็จะขึ้นจากกระทะแล้วนะครับนะครับ แบบถ่ายคลิปแบบยาวๆเลยนะครับผมแบบจุใจกันไปเลยนะครับเพราะว่า ให้ท่านผู้ชมได้เห็นการผัด และการห่อนะครับว่าเป็นยังไงวิธีการนะครับสดใหม่ตลอดนะครับ นี่นะครับก็จะได้ผัดไทยแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่มีกุ้งไม่มีปลาหมึกเพราะว่าไม่มีหอยเพราะว่า ผมกินมังอยู่นะครับ9 วันนะครับ ก็จะปิดคลิปแล้วนะครับพี่ชายครับพี่สาวครับก็ขอให้ขายได้ดีนะครับ
ครับบ๊ายบายครับ
ครับผม
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ อย่าลืมติดตามไปนะ